นี่กาตากึ่งของเราได้ทำการไปบวก 6 มาเรียบร้อยนะออฟ1ครั้งเนี่ยเราจะใช้ Seagod ก็เลือกเพิ่มความสามารถให้กับอาวุธระดับสูงนะฮะได้เลยได้โปรดทำให้ข้าน้อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำภารกิจของตัววันลอยกระทงมาเสร็จแล้วนะครับผมนี้เราเปิดมาได้ Seagod จำนวนค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตอนนี้ราคาในตลาดก็เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่ยังไม่มีก็เก็บสะสมไว้เอาไปทำการออฟอาวุธของเพื่อนๆในระดับขั้นสูงสุดได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการพาไปออฟของอาวุธขั้นสูงสุดของเรานั่นเองนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเลยนะวิธีการไปของตัวการที่จะไปออฟใช้อุปกรณ์ Seagod ตัวนี้ก็คือเราสามารถวาร์ปจากแมวตัวนี้ได้เลยนะครับกรณีถ้าเราไม่มีตัวที่มันเป็นแมลง SP Can ตัวนี้นะฮะเราก็สามารถมาคุยกับ ADC ตัวแมวตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเรามีแล้วเราก็กดใช้ได้เลยนะครับไป นี่นะครับผมมาถึงเมืองเกาะแมวแล้วให้เราเดินขึ้นไปนิดนึงนะครับตุงดิ้ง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 ดึบกระดึบกระดึบกระดึบมาทางถนนนะครับผมเดินธรรมดาไม่เป็นนะครับผมต้อง backslide นะฮะนี่นะเว้ยเลยนี่นะครับผมนี่เจอน้องแมวกวักตรงนี้แล้วแมวเหมียวนะครับผมน้องเหมียวเหมียวของเรานะฮะกรณีถ้าเราจะออฟนะครับผมมันก็จะมีขั้นตอนในการออฟได้ทั้งอาวุธหลายรูปแบบเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้บริเวณด้านซ้ายนะครับผมว่ามันมีอาวุธอะไรบ้างนะครับผมแต่ถ้ากรณีถ้าเราจะออฟเนี่ยคือเราสามารถออฟโดยการใช้เหรียญ Seagod นะครับผมในการออฟได้เลยหรือเราจะใช้ A coin B coin C coin A coin ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเกรดต่ำๆมันจะใช้ปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้น multiply ให้ตรงด้านซ้ายด้วยเช่นกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นตัวออฟของตัวกาต้ากึ่งของเราแล้วกันนะครับผมนี่กาต้ากึ่งของเราได้ทำการไปบวก 6 มาเรียบร้อยนะครับผมจากกิจกรรมไปบวก 6 นะครับอาวุธเป็นอาวุธเลเวล4นะครับผมก็บวก 6 มานี่ก็คือค่อนข้างจะยากอยู่นะฮะแต่ก็คือเอาแค่พอใช้ไว้ก่อนนะครับไปทำการเจาะรูมาเรียบร้อยนะครับผมใส่การ์ดไฮด้านะฮะนี่เลยนะครับผมใส่การ์ดไฮด้าเรียบร้อยแล้วเอาไว้สำหรับ guild war นะครับผมโซเดสใส่พวกคนที่อยู่ใน guild war เนี่ยคือทีเดียวตายแน่นอนนะฮะนอกเหนือจากกาต้ากึ่งแล้วก็สามารถทำพวกกาต้า BR บัดดี้โรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกอาวุธอื่นๆได้เช่นกันนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านซ้ายและก็ใต้ description นะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาออฟกันเลยแล้วกันนะครับผมกรณีถ้าเราจะออฟเนี่ยคือเราจะต้องใส่อาวุธของตัวที่เราจะออฟได้ด้วยเช่นกันนะครับกรณีผมจะใส่กาต้ากึ่งใช่ปะผมก็ใส่กาต้ากึ่งนะครับผมนี่แล้วก็คุยกับน้องแมวตัวนี้นะครับผม มาเยี่ยวมาเยี่ยวนะครับผมอาวุธเลเวล4ใช่ไหมนะครับผมเราก็สามารถที่จะทำการออฟได้นะครับผมโดยการเพิ่มความสามารถเลือกข้อที่ 2 นี่นะฮะหรือถ้าเราจะทำการลบออฟนะครับผมเราจะต้องมี Silver Wire จำนวน 1 ชิ้นนะครับผมในการลบนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเลือกทำการเพิ่มความสามารถให้กับระดับสูงอาวุธของเรานะครับนี่นะครับผมมันก็จะใช้เหรียญ e-coin นะครับผมถ้ากรณีถ้าเป็นเหรียญ e-coin ใช้ถึง 60 เหรียญเลยนะฮะเหรียญ D coin ก็ 40 นะฮะ C 24 B 12 นะฮะ A ถึง 8 เลยนะครับผมส่วน God เนี่ยเราใช้แค่ 4 ชิ้นนะครับตอนนี้คือเรามีตั้ง 44 ชิ้นเลยนะครับผมต่อการออฟ1ครั้งเนี่ยเราจะใช้ Seagod 4 ชิ้นใช่ไหมก็คือโอเคงั้นเดี๋ยวลองออฟดูเลยแล้วกันนะครับ นี่กรณีถ้าเป็นตัวเลือกตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็น Short Distance Type นะฮะก็คือความสามารถของตัว Short Distance Type จะเพิ่มทั้ง Fighting Spirit นะครับผม ATK พวก Status ต่างๆนะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับการโจมตีระยะใกล้นะฮะแล้วก็เด็ดที่สุดคือ ASPD บวก1นะครับผมส่วน Long นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นพวก Expert Archer นะฮะที่โจมตีระยะไกลนะครับผม ASPD ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถที่จะอยู่ใน range นี้ แล้วก็แบบห่วยๆเลยก็คือพวก AGI บวก3อะไรอย่างเงี้ยครับ Expert Archer 2อย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะออกมาค่อนข้างเยอะกว่านะฮะแล้วก็มีพวกที่เป็น Sharp เช่นเดียวกันนะครับผม Sharp นี่ก็คืออัตรา critical บวกเหมือนที่เราไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมในการเปลี่ยน Rune Knight ของเรานั่นเอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นของ Mage นะครับก็จะเป็นพวก INT บวกต่างๆนะครับผม DEX บวกต่างๆ Spell 4บวกต่างๆนะครับแล้วก็ Max Attack บวกต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเลือกตัวที่เป็น Short Distance นะครับผมเพราะว่าเราใช้เป็นอาวุธตีใกล้นะฮะตรงนี้ทำการ Short Distance Type นะฮะมันบอกว่าถ้าทำการอันนี้เสร็จแล้วครั้งต่อไปจะไม่ถูกทำลายนะครับผมได้เลยได้โปรดทำให้ข้าหน่อยกึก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 โอ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าเป็นอะไรไอ้ยสีแดงโอ้ยสีแดงนี่ห่วยแตกแน่เลย นั่นไง AGI บวก4นะครับผมโอ้โห หนาวในกันเลยทีเดียวนะฮะ Seagod ของเราหายไป 4 ชิ้นเลยนะครับผมออฟแค่ชิ้นอันเดียวหายไปตั้ง 4 ชิ้นเลยนะฮะจะออฟชิ้นต่อไปก็จะกระไรอยู่นะครับผม <laughs> ก็เอาเป็นว่าจบการอัดคลิปของตัวออฟอาวุธของเราเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าไปต่อเกงว่าจะไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันใช้ Seagod ค่อนข้างเยอะนะฮะก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราครั้งหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาลบออฟแล้วค่อยมาออฟใหม่ละกันนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในการแนะนำการใช้ Seagod และก็วิธีการออฟของตัว Seagod ตรงนี้นะครับผมว่าแต่ละการออฟเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบแล้วก็ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่สุดท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมสวัสดีครับลากันไปด้วยอาวุธออฟ AGI บวก4